เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าในยุคสมัยก่อน ระบบเศรษฐกิจ หรือการทำเกษตรกรรม การทำไร่ทำนาในสมัยนั้น เขามีลักษณะเป็นอย่างไร มีวิธีการแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรแบบไหน วันนี้พวกเราเลยจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับระบบเศรษฐกิจแมนเนอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ระบบแมนเนอร์เป็นระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเองในยุคกลางที่มีการทำการเกษตรเป็นหลัก คำว่าแมนเนอร์หมายถึงบ้านหรือคฤหาสน์ของขุนนาง ซึ่งถูกเรียกว่าคฤหาสน์แมนเนอร์
ซึ่งในแต่ละแมเนอร์จะประกอบไปด้วยคฤหาสน์แมเนอร์ เป็นที่อยู่ของขุนนางเจ้าของแมเนอร์ที่ตกแต่งไปด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้ที่สวยงาม ทำเลที่ตั้งส่วนใหญ่จะอยู่บนเนินสูง ตัวคฤหาสน์อาจสร้างด้วยไม้หรือท่อนซุง ต่อมาคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด จึงสร้างด้วยหินที่มีความแข็งแรง เพื่อเป็นป้อมปราการป้องกันศัตรูจากภายนอก มีคูน้ำล้อมรอบ และเมื่อมีการเข้าออกก็จะมีการใช้สะพานชัก เมื่อมีสงคราม ผู้คนในแมเนอร์ ชาวไร่ ชาวนา และทาสติดที่ดิน ก็จะมาอาศัยอยู่บริเวณรอบคฤหาสน์
หมู่บ้านประกอบไปด้วย วัด โบสถ์ บ้านเรือน ร้านช่างฝีมือต่างๆ ตั้งอยู่บริเวณนอกคูน้ำ ห่างจากคฤหาสน์แมเนอร์ บริเวณที่ไกลออกไปจะเป็นกระท่อมที่อยู่อาศัยของชาวไร่ ชาวนา และทาส ติดที่ดิน โรงสีข้าว โรงทำขนมปัง หมู่บ้านเหล่านี้มีสภาพเศรษฐกิจที่เลี้ยงตัวเองได้ อีกทั้งยังมีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์
ที่ดินไร่นาขนาดใหญ่ที่ใช้เพาะปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ป่าไม้ สระน้ำ ในแต่ละแปลงจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน มีลักษณะเป็นแนวยาวเรียกว่าสคริป ได้แก่ ดีมีน ที่ดินไร่นาอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่จะเป็นของขุนนางเจ้าของแมเนอร์ จะมีขนาด หนึ่งในหกถึงหนึ่งในสามของที่ดินทั้งหมด มีพวกชาวไร่ ชาวนา ทาสติดดิน มาทำงานเป็นเวลาสามวันต่อสัปดาห์ เทเนเมนต์ คือที่ดินไร่นาที่ทำกินของชาวไร่ ชาวนา และทาสติดดิน ส่วนใหญ่จะไม่อุดมสมบูรณ์
ระบบเกษตรในแมนเนอร์ ระบบไร่นาสามแปลง คือการแบ่งที่นาเป็นสามแปลง ใช้เพาะปลูกสองแปลง อีกหนึ่งแปลงทิ้งไว้เพื่อให้ดินฟื้นตัวครับ ต่อมาจะสลับใช้ที่ดินว่างเพื่อมาเพาะปลูก
ระบบไร่นาโล่ง คือ การเพาะปลูกแบบไร่นาโล่งๆ ไม่มีรั้วกั้น อาจมีกองดิน กองหญ้า วางเป็นแนวเสมือนรั้ว เมื่อพ้นฤดูเพาะปลูก สัตว์เลี้ยงก็จะออกมาหาหญ้าและหาอาหารกิน
การบริหารงานในแมเนอร์ ขุนนางเจ้าของแมเนอร์อาจเป็นชนชั้นสูงหรือพระ และจะมีฐานะความมั่งคั่งมากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนที่ดินครอบครอง ขุนนางมักจะอยู่ประจำแมเนอร์ ดูแลควบคุมกิจการต่างๆ สจ๊วต ผู้แทนโดยตรงของขุนนาง ดูแลผลประโยชน์ในแมเนอร์ ทำหน้าที่ตรวจตรา ควบคุมดูแล แนะนำเจ้าหน้าที่แมเนอร์
ไบลีฟ เจ้าหน้าที่รอง อยู่ประจำแมนเนอร์ ทำหน้าที่จัดการที่ดินส่วนตัวของขุนนางที่เรียกว่าดีมีน เพาะปลูกเก็บเกี่ยวพืชผลตามฤดูกาล ควบคุมการทำงานของชาวไร่ชาวนา รีฟ หัวหน้าควบคุมชนชั้นวิลลีน ทำหน้าที่คล้ายกับไบลีฟ แต่บางครั้งก็ปฏิบัติตามคำสั่งไบลีฟ ศาลแมนเนอร์ มีหน้าที่ในการตัดสินกรณีพิพาทในแมนเนอร์ มีขุนนางแมนเนอร์เป็นประธาน อำนาจและธรรมเนียมแต่ละแมนเนอร์ต่างกัน กรณีที่ขุนนางแมนเนอร์ทำไม่ได้ ก็จะให้สจ๊วตทำหน้าที่แทน
ศาลแมนเนอร์เป็นแหล่งสร้างรายได้สำคัญของขุนนาง เป็นการช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อน และที่สำคัญที่สุด คือการให้ความคุ้มครองแก่ผู้อยู่อาศัยในแมนเนอร์
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเนื้อหาเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจแมนเนอร์ที่พวกเราได้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนฟัง
หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน พวกเราก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ